อรุณสวัสดิ์ครับเซียน
อรุณสวัสดิ์ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
นี่เราอยู่ที่ขอนแก่นครับ
อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ เป็นไงครับ ขอนแก่นยามค่ำคืน เมื่อคืน
ขอนแก่น สนุกมากครับ ขอนแก่นไม่เหงาแล้วครับ หนักจริงครับ
ประทับใจประทับใจประทับใจไหมครับเซียน
ใจมาก ประทับใจมากครับ
ประทับใจมากครับเมื่อคืนพาเซียนไปเปิดหูเปิดตาที่ขอนแก่นยามราตรีนะครับ ก็วันนี้เรา เตรียมของจะไปแคมป์ อีกแล้ว
ใช่ครับ
จะเป็นผู้ประสบภัยหรือเราจะเป็น หรือว่าเราจะเป็นนักท่องเที่ยว
เป็นนักท่องเที่ยวดีกว่าครับ
เป็นนักท่องเที่ยวดีกว่าเนาะ
เมื่อวาน ฝนตามหลังมาเหมือนเดิมเลย
โอเคก็เดี๋ยวเตรียมของกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปรับรักษา ก็ออกจากนี่เดี๋ยวไปแวะกินข้าวก่อน ก็แล้วกันเนาะ หาอะไรสดร้อนๆให้มันหายแห้ง
ใช่ครับ
ดีไหม
ดีครับดี
<laughs> ก็ตอนนี้ออกมาจากบ้านแล้วเนาะเซียน
ใช่ครับ
รัศาก็ มาแล้วเป็นไงเมื่อคืนไปนอนกับเจ้
ก็โอเค
เจ้พาทำอะไรบ้างอะเมื่อคืน
พอได้เกมชิน
เล่นเกนชินอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ทำไมหรอก อ่ะเป็นไงเซียนเก็บของ พร้
พร้อมแล้วครับ
อมเดินทางแล้วนะ
ใช่ครับ นั่งรถกันอีกยาว
ก็เดี๋ยวเราจะไปกิน มื้อเช้าก่อนแล้วกันผมเล็งว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ร้านประจำที่เราเคยไปกินแหละเนาะ
ๆครับ
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ออกเดินทางกันอีกรอบ เติมน้ำมันอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ สภาพดีขึ้นไหมเซียน
ดีขึ้นเยอะเลย
เมื่อคืนขอนแก่นยามค่ำคืนกินลูกกระตาใช่ไหม
ใช่
นะครับเนี่ยผมไปตัดผมมา <laughs> บอกให้ช่างมันเอาออก นิดนึง สุดท้ายเอาออกแล้วเหลือนิดนึง โปรแกรมวันนี้เราไปไหน
เราจะไปไหนนะครับ
เนี่ย แผนที่มาสอน
เอารู้ไหมเนี่ยวันนี้เราจะไปไหนละสา
ไม่รู้
เอา
ไปไหนแล้วก็
<laughs> โปรแกรมวันนี้เราจะไป กางเต็นท์กันที่อำเภอเขาค้อนะครับ
เขาค้อ
เขาค้ออีกแล้วไปแม่งทุกปีเขาค้อ ไปเขาค้อ ก็เดี๋ยวเราไปเลือกดูว่าเราจะไปกางที่ไหนนะเซียนแต่ว่าเล็งๆไว้เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าวิวดีก็ต้องที่ไหน
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ เห็นหมอกแน่นอน
อุ้ยจะได้ไปนั่งกินชาเดียว
เออนั่นแหละอันนี้พี่เซียนเขาตามใจเธอเลยนะเนี่ย
เย้
ก็คร่าวๆคิดว่าน่าจะอยู่2 คืน
ใช่ครับ
เนาะ อ่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขับรถไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับผม มีอะไรระหว่างทางเดี๋ยวค่อยว่ากันหรืออาจจะ มูฟไป เขาค้อทีเดียวเลยก็ได้ครับผมโอเค เดินทางกันครับ
เอาแล้วครับ ไม่ถามหามันก็มาครับ ไม่ได้หมายถึงคนนะครับหมายถึงฝนครับ
ฝนนะครับ ตอนนี้เรา กำลังขึ้นเขาน้ำหนาวนะ เพิ่งผ่านด่าน ตัดด่านตรวจมาเมื่อกี้ฝนเริ่มตก มึงจังไดวะนี่ ไปใส่ว่าใส่ลากฝนไปน้ำตลอดเว้ยอู้
บรรยากาศดีครับ
ปักตะไคร้คงไม่ทันแล้วใช่ไหมเซียน
ใช่ครับ
โอ้ยนอ
แต่ยังไม่ตกแรงครับ
นี่ น่าจะอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆจะถึงเขาค้อ แต่ ตอนนี้เริ่มเบาลงแล้ว
เริ่มมีแดด
มีแดด พักรถเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้ว จอดเหยียดแข้งเหยียดขา ตรงนี้ สักหน่อยอากาศยังไม่หนาวเลย
ใช่ครับ ร้อน
เซียนเข้าห้องน้ำ
ยังครับยังเพิ่งเข้ามา
ยังนะ นี่เราพัก เหยียดแข้งเหยียดขาเฉยเนาะ ไปเซียนเดินทางต่อ
ลุยครับลุย
ตอนนี้เราลงมาจาก เขาน้ำหนาวแล้วเนาะ ใช่ไหมครับคุณเซียน
ใช่ครับ
เซียนหูอื้อนะครับ
ยังไม่หายเลยครับ
ยังไม่หายหูยังไม่ลั่นนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันยังไงสิ ฮะ
มันคืน
มันครึ้ม ครึ้มมากเลย
คืนนี้น่าจะเย็นสบายนะ
แต่ไม่เปียกได้ไหมอ่ะ
ไม่เปียกไม่เปียกครับเพราะว่า
เย็นสบายอ่ะโอเคแต่ขอไม่เปียกได้ไหม
ทริปนี้อุปกรณ์เราดีกว่าเดิม
ก็ใช่ แล้วเซียนซื้ออะไรบ้างอ่ะทริปนี้
ซื้อ นิดหน่อยครับทริปนี้ ซื้อทีละนิดครับ
ใช่ทีละนิด ก็คือ โยนภาระให้กู ซื้อของแพงๆหมดเลยใช่ไหม
ไม่ไอ้ ร้าน KK Sport เป็นผู้สนับสนุนครับ
เอาก็ร้านกู ครับตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ เลี่ยงเมืองหล่มสักถนนเส้นเลี่ยงเมืองหล่มสักนะครับ คุณรัศาก็หลับชาร์จแบตนะฮะ คืนนี้มาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม ตกให้ตกอะตกแน่นอนแหละ
ขอหลังกางเต็นท์เสร็จนะครับ
ก่อนหลังกางเต็นท์ทำกับข้าวเสร็จนะฮะค่อยตก นะครับเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนหมายเลข 12 ครับ กำลังเสียบโค้งอย่างสนุกสนาน หูลั่นหรือยังครับเซียน
นั่นครับ
ลั่นทั้งสองข้างเลย
ข้างเดียว
ไอสัตว์น้ำไม่หูไม่เท่ากัน ตอนนี้ ดูเหมือนว่า ฝนจะตกแบบรินรินนะโอ้
อื ม
ลดความด้วย ไปกันต่อนะครับ พรุ่งนี้ทะเลหมอกคิดว่าน่าจะเจอไหมเสีย
เจอครับ
เจอแน่นอนนะ
อากาศดีมากครับตอนนี้
ก็ถนนลื่นขับรถด้วยความระมัดระวัง ภาษาตื่นยังลูก ไหนชูสองนิ้วนี่
เป็นไงบ้างครับ
เมื่อยดาบ
มาถึงที่ไหนแล้วครับ
นี่เราอยู่แคมป์สนนะครับบ้านแคมป์สนกำลังจะเข้าเขาค้อ ก็มาจอดเข้าห้องน้ำก่อน ภาษาอยากเข้าห้องน้ำ นี่ก็รอภาษาเข้าห้องน้ำ ครึมๆอากาศครึมๆ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน คนเยอะอยู่เหมือนกันเนาะเสียง
เยอะครับ ก็วิวดีนะครับอากาศ
ดูดี หมอกกำลังไต่อยู่บนเขานะครับ พรุ่งนี้เจอแน่นอนใช่ไหมทะเลหมอก
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วครับ
ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะ
ความดันผมจะขึ้นแล้วครับ
เอ้ยมึงหาอะไรกินก่อนดิ เป็นไงความดันจะขึ้นยังไงสิ
ความดันขึ้นมันจะสั่นครับ
หมายถึง
สั่นหิวข้าว
หิวจัดนะ หาอะไรกินก่อนดิ นมไหม
ยังครับยัง รอกินทีเดียวครับ
เพราะว่าเราตั้งใจจะไปกินร้านอยู่ที่บ้านทุ่งสมอเนาะ ร้านประจำเลย นะโอเคเดี๋ยว เราสามาแล้ว เดินทางกันต่อ
ไปครับ
ไปครับ เป็นไง นอนเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านทุ่งสมอนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน
หิวจอบ
ร้านเด็ดฮะ
หิวจอบ
หิวเจ้านั่นไงไปตามเลยครับร้านนี้เด็ดจริงๆมาเขาค้อต้องมากินร้านนี้ สั่งแล้วเรียบร้อย
สั่งแล้วครับ
กินอะไรอ่ะ
กินกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับ
โอเค คุณรัศาคุณกินอะไรครับ
กินข้าวผัด
ข้าวผัด เรียบร้อย ข้าวเที่ยง ตอนบ่าย 2:30กินเสร็จบ่าย 3
เที่ยงกี่โมง
<laughs> อร่อยไหมรัศา
อร่อย
พี่เซียนล่ะ แซ่บป่ะครับเซียน
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
แซ่บหลาย กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ ไปรษณีย์เขาค้อ
นานไหม
ไม่10 นาทีก็ถึงค่ะ
โอ้ยกะว่าจะนอนแซ่บๆ
โอ้หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะ
ใช่
<laughs>
อยากนอนแซ่บๆอ่ะ
แต่ถ้าเกิดที่นอน <coughs> ไม่ใช่ถ้าเกิดที่กางเต็นท์ดีๆมันเต็ม ก็เดี๋ยวเราไปหาที่อื่น
ไปตังตรงที่มีชิงช้า
อาจจะไปที่ อาจจะไปที่ชุมสายโทรศัพท์ ลองเปลี่ยนที่ดูแต่ว่าเล็งไว้ที่เขาค้อเอ้ยไปรษณีย์เขาค้อ
ไปรษณีย์
ก่อนละกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ไปรษณีย์เขาค้อครับผม
A few moments later.
เป็นไงครับเซียนไปรษณีย์เขาค้อ
อยู่ดีอยู่ครับ
อาจจะยังนะ
วิวดีแต่ว่า เขาปรับระบบใหม่เนาะ
วิวดีแต่แบบระบบไหนก็อาจจะยังนะ
เขาเป็นระแบบเหมาลานน่ะ แล้วก็เต็นท์เรามันเต็นท์ใหญ่ด้วย ค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้น คือตอนเนี้ยยังหาที่กางเต็นท์ไม่ได้ โอ้ไอ้นี่ก็ไม่ให้เข้าอีก ชุมสาย ยังไงดีครับ ชุมสายเขาก็ไม่ให้ขึ้นไปกลางแล้วอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวหาดูก่อนเดี๋ยวตัดสินใจกันดูก่อนแล้วกันเนาะ
1 hour later.
เซียนเป็นไงได้ที่นอนสักที
ได้แล้วครับหลังจากนั่งรถเพลียๆมา เราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อย
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะ ยังไม่เคยมากางสักที
ยัง
ครั้งแรก วันนี้เราน่าจะเหมาลานนะเซียนนะ ไม่มีปัญหาใช่ไหม
นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาใหญ่นะครับ
ปัญหาคือ
เราต้องขนของไปกางเต็นท์
อ่ะนี่นะครับลาน เดี๋ยวมาดูกันเซียนจะจัดยังไง เป็นไงเซียน
แจ๋วครับแจ๋ว
แจ๋ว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  แล้วสาเต้นอะไรของเธอ
เต้นท่าตั๊กแตน
ทำอะไรครับพี่ ทำอะไร
ซักผ้า
<laughs> อะไรของเธอเนี่ย
กำลังจะเอาเก้าอี้ไปวาง
โอเคโอเค
ตึงระวังตึงตึงได้ด้วย
เป็นไงหลังใหญ่ไหม
ใหญ่
<laughs> เหนื่อยกางยากมันหลังใหญ่ โอเคเดี๋ยวเธอจะแต่งเต็นท์ใช่ไหมนี่
ใช่
จัดการเลย เป็นไงครับเซียน เสร็จ ยังไม่เสร็จเลยนะโคตรเหนื่อย <laughs> แต่ตอนนี้ทำของกินก่อนใช่ปะ
ใช่
น้าสา เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
หน่อย
เหนื่อยมากเหนื่อยแค่วันแรกแหละ โอเคไหม
โอเค
พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องรื้อไม่ต้องเก็บนอนนี่ต่อเลย
อืม
เนี่ยครับเต็นท์เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้กาง flysheet เต็นท์นะ ขอจัดของเข้าข้างในก่อน ตอนนี้ เซียนกำลังทำอะไรอยู่
กับแก้ครับกับแก้
กับแก้อีกแล้ว ไม่ได้ทำกับข้าวใช่ไหม
ไม่ทำกับข้าว
กับแก้อีกแล้วนะ โอเค ค่อยๆทำไปนะครับ โคตรเหนื่อย นี่ก็ ทอดปลาหมึกเนาะ
ครับกินอาหารทะเลด้วย
เอาเมนูทำกินง่ายๆก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ค่อยๆกินไปนะครับวันนี้ อย่าไปอะไรมากใช่ไหมเซียน
ใช่ครับ
ตอนนี้ประสบปัญหาอะไรครับเซียน
ก็
ถ่านใช่ไหม
ทานของเรานะครับ แต่ว่าก็ ยังไม่ถือว่าประสบปัญหาครับ
แค่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่ซื้อถึงจะเป็นปัญหาใช่ไหม
แค่ ในพรุ่งนี้ยังไหวครับ อีกวัน คืนที่3น่าจะไม่ไหว มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับถ่านไร้ควันถ่าน
ยังไงสิ
ข้อดีดูครับเอาลงแป๊บเดียว มันติดทั้งก้อนแล้ว ปัญหาคือเตาเราไม่มีปล่อง เว้ยปล่อง
ไม่มีรูปองพอง
ว่าซั่นปล่องว่าซั่น ไม่รู้ไม่มีรูให้ขี้เถ้าลงครับ
ไม่เป็นไรก็พรุ่งนี้ก็ซื้อถ่านธรรมดาแล้วกัน โอ้ เป็นไงบ้าง
หมายถึง
ร้อนไหม
ไม่
เธออาบน้ำแล้วเย็นสบายใช่ปะ
ใช่ เย็นสบาย
งั้นก็กิน อะไรที่มันเพลิดเพลินไปก่อนเลย
กินแชมพู
ได้เอาเลย
ไม่เอา ไม่ดีไม่ดี
เป็นไงบ้างครับเซียน เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เขาก็จะกินหมดบัดนี้
เนี่ย
ปลาหมึกลายหนึ่ง
เบิดเบิด
หมดอยู่
เบิด
เนี่ยโคตรเยอะเลย
เราลวกเนื้อครับ
อ๋อวันนี้วันเปิดงานเนาะ
ลวกเนื้อกุ้งเผา
แล้วสายกินอะไรได้คะ
ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่าง
ใช่
นี่ครับ มีเนื้อสันในเนื้อสันนอก จากเขียง มีเนื้อแดดเดียวนะครับ แล้วก็มีปลาหมึกแห้ง
แบบเดียวจริงเหรอ
ใช่แดดเดียวเพราะฝนมันตกไงมันเลยตากได้แค่แดดเดียว เชื่อไหมเพราะฝนมันตกมันเลยตากได้แค่แดดเดียว
เชื่อ ไอ้เด้อ
อันนี้10 บาทนะฮะ